ฌอห์น จินดาโชติขอแฟนสาวแต่งงานด้วยข้อความสุดหวานขออนุญาตเป็นสามีได้ไหม สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ฌอห์น จินดาโชติขอแฟนสาวแต่งงานด้วยข้อความสุดหวานขออนุญาตเป็นสามีได้ไหม ซึ่งประกาศข่าวดีขอแฟนสาวอย่างเพชรพิพัชราแต่งงานแล้วณกรุงปารีสพร้อมด้วยแคปชั่นสุดน่ารักอย่างขออนุญาตเป็นสามีเราจะได้ไหม ซึ่งทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันมาสักพักใหญ่แล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มอย่างฌอห์น จินดาโชติและหวานใจสาวอย่างเพชรพิพัชราดีไซเนอร์และเจ้าของแบรนด์พิพัชราโดยล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาหนุ่มฌอห์นได้ประกาศข่าวดีว่าได้ขอแฟนสาวแต่งงานแล้วณกรุงปารีสซึ่งสาวหนุ่มฌอห์น จินดาโชติก็ได้โพสต์แคปชั่นขอแต่งงานแบบเก๋ๆที่ไม่เหมือนใครอีกด้วยนะครับผมและพร้อมแฮชแท็กขออนุญาตเป็นสามีเราจะได้ไหมจากจินดาโชติณกรุงปารีสที่บ้านชั้นสี่ถิ่นหกเวลา ยี่สิบสามจุดสามเก้า ถึง ศูนย์สองจุดสี่ห้า จากค่ำของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง เอาเป็นว่าเราก็ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มฌอห์น จินดาโชติและสาวเพชรพิพัชราด้วยอีกเช่นกันนะครับผม